คุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคที่คุณเป็น และหาวิธีรักษาอยู่โปรดหันมามองทางนี้ รายการอโรคยามีทางแก้ เพียงคุณผู้ชมพิมพ์ข้อความอาการของโรคที่คุณเป็นอยู่ พร้อมชื่อนามสกุล และจังหวัด ส่งมาที่ 4123456 หรือส่งจดหมายมาที่บริษัทวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมจำกัด 2539 อาคาร Imperial World ลาดพร้าว ชั้น 6 ซอยลาดพร้าว 81 ถึง 83 ถนนลาดพร้าว เขตวังทองหลาง แขวงวังทองหลาง กรุงเทพ 10310 พร้อมรูปถ่าย เบอร์โทรศัพท์ และเล่าอาการที่คุณเป็นมาให้เรารู้ เราจะตอบทุกข้อสงสัยที่คุณถามในรายการอโรคยา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมประสานสินจารุนายมั่นครับ
ผมในคงครับเก่งกาจจงใจพระ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ <laughs> ให้มันหวานไปเลยนะครับวันนี้อโรคยาเราก็มาพบกันเป็นประจำนะครับนะฮะ คุยกันเรื่อง คือจริงๆไอ้เรื่องของโรคคนนี่นะมันมีทั้งอารมณ์นะ มีทั้งอาหารมีทั้งอากาศมีทั้งอาการป่วยเนี่ยนะ ฉะนั้นอารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก ถ้าเราได้มีโอกาสคุยกันแบบเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์คลึกครื้นบ้างนี่นะผมว่ามันผ่อนคลายนะ ถ้าเราไปซีเรียสเน้นแต่เรื่องวิชาการเนี่ยหนักเข้าคนมันจะป่วยนะพี่ว่าเป็นไหม
มันไม่ป่วยหรอกมันเป็นแต่เพียงว่าให้เขาเครียดมากขึ้น
<laughs> บ้าเปล่าแม่พี่
อ้าว
เอาผ่อนคลายที่และไอเรามันนักผ่อนคลายอารมณ์อ่ะ
ไอเราเองจะไปคลายเขาเรายังไม่ค่อยคลายตัวเราเองเลย
เอาแล้วพี่มีปัญหาอะไรเครียดเรื่องอะไร
โอ้ย108เครียด
มีอะไรภาวะตอนนี้พี่สบายที่สุดเลยนะ
ไม่
ลูกเต้าลูกหลานก็โตหมดแล้วอ่ะ
ไอ้นั่นมันเป็นเรื่องภายนอก
อ้าวแล้วภายในพี่มีอะไร
โอ้ยภายนอกตื่นขึ้นแต่เช้ามันมีเรื่องแต่ความเครียดเกิดขึ้น
อะไรตื่นเช้าไม่ขี้แล้วไง
วันวิตก
วิตกเรื่องอะไร
กลัวจะ ขี้ไม่ออก
อ้าว
กลัวจะกินอาหารไม่อร่อย
เขาก็แนะนำมาแล้วมีสูตรอาหารเยอะแยะพี่ก็มีอยู่แล้วแล้วพี่อะไรอะ
แต่ความอยากมันไม่เกิด
อะไรอยากอะไรกัน พี่ไม่อยากอะไร
มนุษย์เรามันต้องมีความอยาก
พูดอย่างนี้ได้ยังไง ไม่พี่มันอยากอะไรปูนนี้อายุปูนนี้ยังจะอยากอีกเหรอ
มีใครบ้างที่บอกว่าเกิดมาแล้วไม่อยาก
อ้าวยังไม่หมดอยากอีกเหรอ
แล้วคุณ
85แล้วนะ
ยังไม่หายอยากเหรอ
อ้าวก็
ไม่อยากเหรอ
ผมหายอยากบางเรื่องเหลือบางเรื่องที่ยังอยากอยู่แต่พี่ยังอยากทุกเรื่องอ่ะอยากกินอยากอะไรโหสารพัด
อ๋
เอา
อคนเราทุกคนมันอยากแต่มันแหมทำกระบิดกระบวนทำว่าเป็นไม่อยาก แต่ที่จริงนั่นแหละไอ้ตัวนี้อยากมากที่สุด
อะไรตัวไหนตัวไหน
ไอ้ตัวคนปิดบังความลับเนี่ยอยากมากที่สุด
อยากเรื่องอะไร
อยากทุกอย่าง
อะไรทุกอย่างมันมีอะไรบ้าง
ฮะ
อยากจะไปขี่เครื่องบินเหรอ มันไม่ใช่นะ
คือคนเราเนี่ยนะมันอยากแล้วเนี่ยมันก็ต้อง
ไม่นะพี่ต้องรู้จักมีอะไรรู้จักมีสติบ้างนะรู้จักอุเบกขาบ้างนะ
ไม่มีสติมันก็บ้าสิคนเรา
ก็มีสติไปที่ว่า ยังคิดหน่อยให้ไปอุเบกขาบ้างพี่อย่าไปหลงระเริงกับอบายมุข
ขามันมีไว้เดิน
ขามีไว้เดิน
เนอ
ไม่ไว้พาดบ่าไง
ไม่ใช่เอาไว้อุเบก
ทำไม
ขาเขามีไว้เดิน
ผมว่าพี่เข้าวัดไหน
ถ้าอุเบกแล้วมันก็ไม่เดินดิ
พี่เอาพี่อย่าไปเข้าวัดนะไปวัดไหนผมว่าจะไปรื้อโบสถ์เขามากกว่านะ
นะ
อย่างนี้ประเภทนี้จะไปรื้อโบสถ์เขาเลยนะ
ไม่ใช่ คือยกในสิ่งที่มันควรจะยก
มันก็ต้องมีเหตุผลเราต้องพูดให้คนรุ่นใหม่เขามีกำลังใจ
อย่าไปยกสิ่งที่มันหนักเกินความจำเป็น
พี่ต้องพูดในสิ่งที่มีประโยชน์ให้เขาได้สบายใจใช่ไหมเราก็แนะนำเรื่องอาหารเรื่องการล้างพิษแต่นี้ล้างอารมณ์มั่งพี่มันจะไปสร้างอารมณ์ให้เขาเครียดมากขึ้น
อ้าวมันต้องสร้างให้เครียดก่อน
เครียดก่อนแล้ว
แล้วเราจึงมาล้างทีหลัง
แล้วพี่เอาจะอะไรไปล้างเขาอะ
อ้าว ก็เราสร้างขึ้นได้เราก็ต้องล้างได้
พอสร้างเสร็จปั๊บจบรายการเขาเครียดทั้งวันทั้งคืนกว่าจะไปเจออีกวันนึง
โอ้ก็ไม่เป็นไร เครียดวันเดียวไม่เป็นไรรุ่งขึ้นเราก็ให้ความสบายกับเขามันก็จบ
โอ้โหให้ความสบายแล้วพรุ่งนี้ไม่มีเวลาดูไปโรงพยาบาลซะก่อนทำไม
ไม่มี ในคนจะไปตายโรงพยาบาลหรือไปอยู่โรงพยาบาลเจ็บหนักเนี่ยนะ วิธีคลายความเครียดเนี่ยคุณรู้เปล่าจะทำไง
ก็ลองแนะนำที่ไม่รู้ไงอยากจะรู้ ว่าพี่มีเทคนิคยังไงในการคลายเครียด
เดี๋ยวนี้ไอ้วิทยาศาสตร์มันเจริญเห็นไหมไอ้ซาวเบาซาวเบลอะไรเนี่ยเสียงเสริงอะไรเนี่ย
แล้วยังไง
เอาธรรมะใส่เข้าไปเลยนี่อย่างเมื่อกี้เนี่ยเพลงของไอ้ต้นรายการเนี่ย
ทำ ไตเติ้ลเนี่ยนะ ไอ้ดิปิโสภควานี่นะ
นั่นนะเอาทำใส่เทปเก่าแล้ว
แล้วไง เฮ้ยเขามีเขาใส่ชินบัญชรก็มีนะ
อ้าวเนี่ยได้ทั้งนั้นชินะบัญชงบัญชรสวดอะไร
เขาใส่ก็ได้ใส่ในโทรศัพท์ด้วย
นั่นแหละจะไปใส่โทรศัพท์ทำไมเล่าก็ไปใส่คนที่เขากำลัง
ลิงโทนลิงโทน ลิงโทน อะไร
เจ็บ ที่กำลังใกล้จะม้วยมรณา
โอ้โหพี่ให้เขาไป ไปเร็วเข้าอ่ะสิ
ไม่ใช่นี่เป็นการส่งหนทางขึ้นสวรรค์ให้แก่เขา
อะไร นี่เขายังไม่อยากตายนะพี่จะให้ส่งเลยเหรอ
บางทีอาจจะฟื้นเลยก็ได้
ฟื้นเหรอ
อ้าว
ไม่มีถ้าเรา
ฟังแล้วการค่ายจะดีจิตใจมันจะดีขึ้นตั้งสติให้ดีก่อนคนเราจะ มุนาสติเนี่ยนะมรณามุตสติเนี่ยนะ มันจะต้องเอาสิ่งดีๆเข้ามาในหัวใจ
เพราะงั้นอย่างนี้ดีกว่าไหม
ทีนี้มันจะมีอะไรคนเราใกล้จะตายเนี่ยมันหวาดผวา
เอาพระไปเทศดีกว่าพระไป
ไม่ได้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 
ทำไม
พระไปเทศไม่เอา
อ่ะ
มันไม่ซึม
อะไรไม่ซึม
ไอ้นี่มันซึมเข้าไปในหูนะเอาไปใส่ไว้ที่หูเนี่ยนะแล้วทั้งวันทั้งคืนจะได้ยินแต่พระสวด ตลอดเวลาเนี่ย จิตมันก็สงบแล้วมันก็ไปตามเสียงคำสวด
อ๋อ
เนี่ยเราจะไปสู่สวรรค์
จะนำทางไปเลยอ่ะ
แล้วถ้าหากว่
ให้เขาตายอย่างสงบเลยเหรอ
าคนเรามันไม่ถึงที่มัน ไม่ตายก็ได้ ถ้าไม่ตายขึ้นมา
เป็นอย่างนั้นเหรอพี่แน่ใจนะ
แน่ใจเนี่ยเป็นทางที่ดีที่สุด
เหรอ เอาถ้า
จะบอกให้ฟังไม่งั้นเวลาคนจะตายทำไมเข้าไปซิบข้างหูอ่ะ
ก็ซิบว่าไง
อ้าวพุทโธท่องไว้นะพุทโธพระอรหันต์พระอรหันต์นะ
แล้วเขา ยังท่องได้ไหม
อ้าวก็ไม่ใช่ท่องไง ก็เพราะว่ามันไม่ซึมเข้าไปในประสาทหู แต่ไอ้นี่นะเอาใส่หูนะแล้วก็มีเสียงพระเนี่ยไม่ต้องไปกระซิบข้างหูหรอกท่าน ยังไม่ถึงเวลา
นี่ก็เท่ากับว่าเนี่ยเราส่งญาติไปเตรียมตายนะเนี่ยเขาบอกไอ้อย่าแช่งกูเหรอเนี่ย
อย่าไปคิดอย่างนั้นที่คนเราไม่ตาย ชีวิตเกิดมามันตายทั้งนั้น
อ้าว
ทีนี้ก่อนจะตายเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าถ้าเขาเจ็บหนักเนี่ยมันจะไปแล้วเนี่ยเราก็ทำซะอย่างนี้
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
เข้าใจป่ะ
ถ้าเจ็บหนักก็เหรอ
เจ็บหนักมองเห็นแล้ว
มันไม่ไหวแล้วสติไม่อยู่แล้ว
ใช่ไหม
หมอให้แต่สายยางแล้วกินข้าวอาหารต้องสายยางแล้วจะอยู่ได้ไง
ไอ้นี่มันซึมซับเข้าไปนะไอ้เสียงนี่มันสะท้อนในประสาทหู รู้ป่ะ
อย่างนั้นเลย
ไม่มีคิดจะทำ
เอาท่านที่เป็นอยู่นะฮะป่วยก็ลองดูนะ
อ้าว
ตามที่อาจารย์มั่นแนะนำมานะ เผื่อจะได้ไปสวรรค์อย่างสบายสบาย
เอานี่ไม่แน่นะผมจะบอกให้ฟัง
Amazing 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 สวรรค์ Amazing
คือเอาไปทำเถิดของอย่างนี้มันไม่เสียหายหรอกคนเราเมื่อก่อนจะสิ้นใจนี้แล้วยังบอกทหนทางให้กับเขา
อะไร เอาอย่างนั้นเหรอ เปิดทางสวรรค์ให้เลย
เปิดทางสวรรค์
โอ้เปิดทวารใหญ่เลยนะต้อนรับเลยนะ
เนี่ยเอาชินบัญชรก็ได้ที่สวดเข้าไปเข้าใส่หูไว้
พี่ว่าดีนะ
อ้าว
เอาดีเรามาดูวันนี้วันนี้จะฝากข่าไว้ตัวนี้ไหม
ไป
พี่รู้จักข่าไหม
ฮะ
สมุนไพรชนิดนี้ท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะในครัวเรือนนะครับคือข่านะครับจะให้ดูรูปร่างหน้าตา นี่หัวนี่เง่าข่าเนี่ยนะ ข่าตัวนี้นี่ทางพฤกษศาสตร์นี่เป็นไม้ล้มลุกนะ เขามีชื่อเรียกข่าหยวกข่าหลวง บางที กระตุกกะโรหินีนะเรียกได้หลายอย่างนะครับแต่ทั่วๆไปเนี่ยเรารู้จักกันในทางเรื่องของข่านะครับ ข่านี่มันเป็น ประเภทล้มลุกนะครับเป็นเง่า มีข้อและปล้องชัดเจนครับใบมันเดี่ยว เรียงสลับนะครับ รูปใบนี่มันเป็นใบหอกคล้ายๆใบหอกนะ รูปวงรีหรือเกือบจะ เป็นขอบขนานกว้างประมาณ 7-9 เซนติเมตรนะครับยาวประมาณ 20-40 เซนติเมตรนะครับนะ ดอกช่อออกที่ยอด ดอกย่อยขนาดเล็กกลีบดอกสีขาว โคนติดกันเป็นหลอดสั้นๆนะฮะปลายแยกเป็น3กลีบ กลีบใหญ่ที่สุดก็มีริ้วสีแดง ใบประดับรูปไข่เป็นผลนะครับผลแห้งตากได้นะฮะอันนี้เป็นรูปกลมๆเห็นไหมเห็นดอกไหมฮะสวย ถ้าสรรพคุณทางยานี่นะฮะแก้ท้องขึ้นท้องอืดเฟ้อขับลม แก้อาหารเป็นพิษครับนะครับ เป็นยาแก้ลมพิษเป็นยารักษากลากเกลื้อน โรคผิวหนังติดเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะครับนะฮะ แล้วก็วิธีและปริมาณการใช้นะสำหรับข่านี่นะ รักษาท้องขึ้นท้องอืดท้องเฟ้อขับลมแก้ท้องเดินนะครับหรือที่เรียกว่าโรคลมป่วงนะฮะแก้บิดอาเจียนปวดท้อง เอาเง่านะฮะเง่าข่าแก่ๆสดๆนะครับ ยาวประมาณสัก1 ถึงนิ้วครึ่ง1 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนะ หรือประมาณ2 องคุลีนะครับ ตำให้ละเอียดเติมน้ำปูนใสใช้น้ำยาดื่มนะครับ แล้วก็ครั้งละครึ่งถ้วยแก้ว วันละ3 เวลาหลังอาหาร ถ้ารักษาลมพิษก็ใช้เง่าข่าแก่ๆที่สด1 แง่งนะครับ ตำให้ละเอียด เติมเหล้าโรงพอให้แฉะๆใช้ทั้งเนื้อและน้ำนะครับทาบริเวณที่เป็นลมพิษบ่อยๆ จนกว่าจะดีขึ้นนะครับ รักษากลากเกลื้อนโรคผิวหนัง ใช้เง่าข่าแก่ทำเท่าหัวแม่มือนี่นะฮะ ตำให้ละเอียดผสมเหล้าโรงทาที่เป็นโรคผิวหนัง หลายๆ ครั้งครับแล้วมันก็จะหายนะฮะอันนี้ก็เลยบอกให้รู้กันไว้ถ้าหากท่านที่ มีอาการอย่างที่บอกแล้วขานี่มันยังมีใบมันนะฮะเอาไปกินที่เราแนะนำกันอยู่เรื่อยนะครับที่อาจารย์สุทธิบอกว่าเนี่ยกินข่า วันละ2 ใบ 2 วันนะครับมันจะทำให้พวกพยาธิ ตัวตืดไส้ลงไส้เดือนนี่นะมันตายนะครับแล้วมันก็ กินแต่พวกกระเจี๊ยบเข้าไปด้วยกระเจี๊ยบเขียวนะฮะไปหุ้มไข่ไว้มันมีเมือกตรงนี้แหละครับมันก็ขจัดพยาธิในลำไส้ได้นะครับครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ ครับท่านกำลังชมรายการอโรคยาสามัญประจำบ้านนะครับจากขิงแก่นะฮะ ฉะนั้นท่านที่อยากจะได้หนังสือนะครับมันมี สูตรล้างพิษแล้วก็สูตรอาหารนะครับนะท่านก็เขียนขอเข้ามาได้นะครับฟรีครับแจกฟรีเขียนชื่อที่อยู่ท่านให้ชัดเจนนะครับแล้วก็ส่งเข้ามา ตามเนี่ย สถานีวิทยุโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับนะฮะที่อิมพีเรียนนะครับอิมพีเรียนชั้น 6นะครับ
เมื่อสักครู่นี้เสนอเกี่ยวกับเรื่องข่า
ครับ
เนี่ยนะครับมันมีคุณประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง
ทำอะไร
ที่ บางท่านนี่ก็อาจยังไม่ค่อยได้สนใจเท่าที่ควร ข่าเนี่ยมันไปดับกลิ่นคาว
กินข้าวปลา
ปลา ได้ผลชะงัดนักเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ถึงขนาดที่เขาเอาข่าเนี่ยไปผลิต
ผลิต
เป็นยาฉีดไอ้ป้องกันอะไรอะไรต่างๆเพราะว่าข่าเนี่ยมันมีฤทธิ์ที่จะไปดับกลิ่นอย่างอื่นได้กลิ่นคาวปลานี่มันยังดับได้คุณเห็นไหมเขาต้มปลายังต้องใส่ข่า
เป็นสเปรย์เลย เหรอ โอ้โหไม่ใส่ไม่ไหวกินไม่ได้นะ
ไม่ใส่กินไม่ได้เหม็นคาว
เออ เออเออเออ
ใช่ไหม
เออ
ฉะนั้นค่าของข่าเนี่ยจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าหากว่าเรารู้จักใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเกิดเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านนะ ฉะนั้นอย่าไปดูถูกสิ่งต่างๆที่มันขึ้นตามธรรมชาติก็ตามแต่หรือว่าเป็นไม้เลี้ยงไม้เพาะอะไรก็ตามทีนะครับ มันมีประโยชน์ต่อร่างกายทั้งสิ้นนะครับ
คือจริงๆเนี่ยสมุนไพรในครัวเรือนนี่นะฮะมันเป็นยาทั้งนั้นนะ โบราณนี่เข้ามากินเนี่ยเป็นยาหมดเลย เพียงแต่ว่าคนรุ่นใหม่แล้วครับดัดจริตนะครับพยายามจะกินแบบฝรั่งนะฮะกลัวจะไม่โก้นะครับผลสุดท้ายก็รับเอาสารพัดโรคเข้ามาในร่างกายเพียบนะฮะ ไอ้โรคอ้วนโรคไขมันในเส้นเลือดโอ้โหสารพัด ก็เพราะว่ากินอาหาร ผิดประเทศนะครับนะ ตอนนี้เราจะมาดูต้นสายปลายเหตุของเรื่องของอาการที่เป็นกันบ่อย แล้วก็พูดกันเยอะนะครับแต่ไม่รู้อธิบายกันยังไงนะครับนะ เรื่องเกี่ยวกับ โรคกรดไหลย้อน
ไอ้กรดไหลย้อนเนี่ยนะมันเพิ่งจะมาฮิตเอาเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานี่เอง
เออ
ประชาชนก็ยังไม่รู้ว่าไอ้กรดไหลย้อนนี่มันคืออะไร
เออเออ
นี่เราพูดเป็นความจริงนะ
เออใช่ผมเขาเพิ่งได้ยินมา2-3
เราจะ
ปีเนี่ย
มันอะไรโรคอะไรที่มันเกิดขึ้นกรดไหลย้อน
เขาบอกว่ากรดไหลย้อนภาษาหมอเขาบอกว่าภาวะที่กรดในกระเพาะไหลย้อนมาในหลอดอาหารทำให้เกิดอาการอักเสบของหลอดอาหารผู้ป่วยจะมีอาการเจ็บหน้าอก ปกติโบราณก็เป็นไปอยู่แล้วนะเวลาแน่นหน้าอกใช่ไหม
คือไอ้กรดไหลย้อนเนี่ย มันมาจากสาเหตุของการที่ เราไม่ได้เลอ
ไม่เลอ
ใช่ไหม
มันแน่นหน้าอกไม่ออกมันเลอไม่ออก
มันเลอไม่ออกถ้าเราได้เลอเสียเนี่ยมันจะได้ระบายไอ้กรดออกมา
ของไทยเราก็มีขมิ้นชันกินเข้าไปแน่นๆท้องอ่ะ3 แคปซูลอ่ะเลอเอิกอากเอิกอากเลย
ใช่ไหม ไอ้เรอเนี่ยสำคัญแต่ไม่มีคนพูดถึง
ลมพัดขึ้นลมพัดขึ้นลมพัดออก
ใช่ไหมคนไม่รู้จักเลอเป็นอะไรเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักเลอ
แน่นหน้าอก
นะ
ลมแน่นหน้าอกนะ
บางคนนี่เวลาเลอทีเนี่ยมาน่ากลัวมาก อะไรอย่างนี้ออกมา
อย่างนี้เลย
นั่นขึ้นมามันไล่ขึ้นมาแล้วพอเลอสัก
แสดงว่า
3-4 ทีเนี่ยมันจะสบาย
สบาย
ใช่ไหมนี่
ของเรา
เนี่ยคือเป็นต้นเหตุของไอ้กรดไหลย้อน
เราเรียกเขาเรียก สักโก้เลยนะกรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนแต่ถ้ามันไม่เรอเนี่ยนะครับมันก็ไม่ออก เพราะว่ามันไม่มีทางจะไปแล้วอ่ะ ข้างล่างมันก็ไม่ออกข้างบนมันก็ไม่ออก
แน่นเลยแน่นมันมีแก๊สในท้องมันก็จะนะ
แต่คนที่เป็นบอกว่าเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยนะถ้าท่านได้ตด
ตดระบายผายลมผายลมพูดชัดๆหน่อยผายลม
ไม่เอาอะผายลมผายลมเอาตดง่ายๆเนี่ย
อะไร โอ้โหชัดเจนเลยนะ
ภาษาชาวบ้าน
ตดเลยนะ
ตดเนี่ยถ้าท่านไม่ตดสักอย่างนะ เดี๋ยวท่านก็จะต้องเป็นไอ้โรคอย่างนี้เนี่ย
อย่างนั้นเลยนะ
ถ้าตดแล้วก็มันก็ระบายลมออกไง
นี่ภาษาแพทย์เขาว่าโครงสร้างของกระเพาะอาหารนี่นะไอ้โรคพวกนี้นะเขาบอกเมื่อเวลาเรารับประทานอาหารทางปากใช่ไหม อาหารก็จะถูกเคี้ยว และกลืนเข้าหลอดอาหาร อาหารจะถูกบีบไล่ไปยังกระเพาะอาหาร ระหว่างรอยต่อของกระเพาะอาหารแล้วก็หลอดอาหารจะมีหูรูด หรือที่เรียกกันว่าอะไรนะชิป อะไร sphincter เนี่ยนะ ทำให้ที่ปิดมิให้อาหารหรือกรดไหลย้อนกลับไปยังหลอดอาหารเนี่ย เมื่ออาหารอยู่ในกระเพาะถ้าจะมีกรดออกมาจำนวนมาก เมื่ออาหารได้รับการย่อยแล้วก็จะถูกบีบไปยังลำไส้เล็ก ดังนั้นหากมีกรดไหลย้อนไปยังหลอดอาหารก็จะมีอาการเจ็บหน้าอก หมายถึงว่าลงไปแล้วอาหารมันแน่นไปใช่ไหม ไอการหมุน
คืออาหารมันยังไม่ย่อย
ยังไม่ย่อย
เพราะว่าหนึ่งที่มันยังไม่ย่อยเพราะว่า
เรากินเยอะไป
ไม่ใช่เคี้ยวไม่ละเอียด
อ๋อกลืนเอากลืนเอา
กลืนเอากลืนเอาเนี่ยนะครับ
ระบบย่อยเลยย่อยยาก
ระบบย่อยมาย่อยยากนะ
เขาถึงบอกว่าให้เคี้ยวช้าๆใช่ไหมเคี้ยวช้าๆแบบควายเคี้ยวเอื้องอ่ะค่อยๆบดใช่ไหมฮะเพราะฟันของมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นฟันประเภท กินพืชแต่เราไปกินเนื้อสัตว์ทีนี้เวลากินเนื้อสัตว์แล้วเวลาเราเคี้ยวไม่ละเอียดมันก็ย่อยยากแล้วเดี๋ยวนี้มันเนื้อเนี่ยเนื้อหมูก็ดีไก่ก็ดีนะมันแช่แข็งอะทั้งปลาก็ดีพอแช่แข็งว่ามันกินแล้วมันย่อยยากอะลงท้องเนี่ยนะ ดังนั้นอาหารเนี่ย พอเวลาเรากินไปแล้วมันไหลย้อนก็บอกว่า มันตีลมขึ้นมาบ้างใช่ไหม อันนี้แหละครับเขาเรียกว่ากรดไหลย้อน ฉะนั้นมันแบ่งเป็นสองระบบนะหนึ่งอาการกรดไหลย้อนที่เกิดในหลอดอาหาร ก็จะมีอาการเจ็บคอกลืนลำบาก รู้สึกว่าเหมือนจะมีก้อนอยู่ในลำคอ แสบนะแล้วก็ เรียกมันปลิ้นออกมาเรื้อรังกันนะฮะ จุกแถวแถวหน้าอกคล้ายๆกับอาหารไม่ย่อย อาการนี้มักจะเป็นมากขึ้นหลังอาหารมื้อหลัก ฉะนั้นการโน้มตัวไปข้างหน้า การยก ของหนักหรือการนอนหงาย ที่สำคัญครับคือจะมีอาการแสบหน้าอกเรอเปรี้ยว รู้สึกเหมือนมีกรดอยู่นะฮะเป็นน้ำรสเปรี้ยว จะได้ผสมรสขมนะครับไหลย้อนขึ้นมา ในปากนะครับภาวะอย่างนี้แหละอาจจะทำให้เกิดหลอดอาหารอักเสบ ถ้าเป็นมากจนเกิดแผลรุนแรงก็จะทำให้หลอดอาหารตีบหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงเซลล์ของเยื่อบุอาหารได้นี่ว่าเป็นภาษาหมอเลย ตอนนี้ถ้าภาษาชาวบ้านอย่างเรานะครับนะฮะเอาง่ายๆถ้ากินแล้วแน่นท้องนะครับนะฮะเอาเดินเลย ท่านไปเดินเลยครับเดินสัก5 หรือ 10 นาทีครับนะ เดินธรรมดาธรรมดานี่นะครับมันจะทั้งตดทั้งเลอนะครับนะฮะแล้วมันก็ผ่อนคลายมันก็จะไม่ไหลย้อนแค่นี้แหละ แก้ง่ายๆนะครับไม่เชื่อลองดูครับถ้ามีอาการแน่นนะ ไปเดินเลย เดินตรงหน้าบ้านเดินในบ้านก็ได้เดินรอบโต๊ะก็ได้ เดินสัก10 หรือ 20 นาทีก็ได้นะฮะแล้วแต่
คือนิสัยคนไทยเรามันเสียอย่างหนึ่ง
อันนี้จะหาย เสียตรงไหน
คนที่เป็นอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะกินข้าวตอนระยะเวลา 2 ทุ่ม
กินเลยมาแล้วเย็นดึกไปแล้ว
กิน 2 ทุ่ม
กินเสร็จแล้วก็
ชาวบ้านทั่วไปเนี่ยนะครับโดยมากจะกิน2 ทุ่มนะแล้วบ้านผู้ดีเวลาผู้ลากมากดีก็กินดึกๆ2 ทุ่มเหมือนกัน
2 ทุ่มอีกเหรอ
กินแล้วเรา2 ทุ่มเนี่ย
3 ทุ่มเลยนะ
2 ทุ่มกว่าเนี่ย
ดูข่าวไปด้วยนะ
แล้วแต่เขาเนี่ย 2 ทุ่มกว่าเนี่ย
แล้วแต่นะ
เขาให้กินอาหารตั้งแต่เวลา
ก่อนพระอาทิตย์ตกดิน
พระ 5:30 เป็นต้นไปเนี่ยดีที่สุด
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละช่วงนั้นแหละ
5:30 6:30 ทุ่ม 2 ทุ่ม
อย่าให้เลยเขาว่า
อย่าให้เกิน2 ทุ่ม
อย่าให้มันเขาเรียกว่ายิ่งกินก่อนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยระบบย่อยจะดีมาก แต่นี่บางทีเราดูเขาว่าเวลากินข้าวเนี่ยอย่าไปดูอย่างอื่นจิตให้อยู่ตรงนั้น บางทีดูข่าวไปด้วยกินไปด้วยครับมันระบบย่อยก็ไม่ทำงานแล้ว มันไปที่ข่าวไปตื่นเต้นบ้างอะไรบ้างใช่ไหมเครียดบ้างฉะนั้นแหละทำให้เป็นโรคง่ายฉะนั้นถ้าท่านแน่นท้องนะฮะ การแก้โรคกรดไหลย้อนก็อย่างที่บอกนะครับ ไปเดินซะหน่อยแล้วครับกินนั่นแล้วก็เดินซะหน่อยแล้วมันก็จะหายแล้วมันก็จะเบานะครับ
คือที่ให้กินแต่หัววันเนี่ย
ครับ
ก็เพราะว่าคนเราเนี่ยพอ3 ทุ่มแล้วมันก็จะนอนแล้ว
แล้วมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะ
ทีนี้พอนอนเข้าถ้าเราไปกิน2 ทุ่มหรือว่ากินทุ่มกว่าเนี่ยนะครับ
เขาเรียกว่ากินแล้วนอน
มันยังไม่ย่อย
ไม่ย่อย
อาหารที่มันจะย่อยได้มันต้องใช้เวลา3 ชั่วโมง
ครับ
ใช่ไหมทีนี้พอเรากินยังไม่ถึงนั่นมันยังไม่ย่อยเนี่ยแล้วเราลงไปนอนเนี่ยก็เพราะอาหารมันก็ทำงานลำบาก
มันไม่
มันไม่ย่อยแล้ว
ยืดหยุ่นไม่ยืดหยุ่นนะ
มันไม่ย่อยแล้วมันทำให้เกิดมีปัญหาภายใน
มันเน่ามันหมักไว้ตอนเช้านะเหม็นนะตอนเช้าปากเหม็นนะตดก็เหม็นนะ
นี่ไง ฉะนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องอย่างนี้เนี่ย
เนี่ยอันนี้ไม่ค่อยได้ใส่ใจกันนะเอาสะดวกเอาสะดวก
นะ แล้วคุณไปถามดูคนที่เป็นไอ้โรคกรดไหลย้อนอะไรพวกนี้เนี่ยมักจะกินข้าวตอนค่ำๆแล้วก็ไปนอนก็ตอนเรา3
ค่ำๆเนี่ยนะ
ทุ่มเนี่ยนะ
โอ้โหไม่เร็วเวลากิน2 ทุ่มนอน3
มัน
ทุ่มเลยนะ
ไม่ย่อยอาหารไม่ย่อยอ่ะนะ เนี่ยมันก็เป็นโรคต่างๆพามาทำให้เกิดมีปัญหาเกิดขึ้น
คือเอากันอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าท่านรู้ว่าอย่างนี้นะฮะก็พยายามแก้พฤติกรรมซะ กินซะก่อนพระอาทิตย์ตกดินแล้วถ้ามันแน่นท้องก็เดินนะฮะแล้วมันก็จะดีขึ้นนะฮะแล้วก็มันก็จะดีขึ้นเอาละช่วงนี้พักสักครู่ครับ